ลูกค้าทุกท่านก็คือมีความพิเศษเท่ากันหมดเลย ส่วนหนึ่งเลยในการที่เราดูแลลูกค้าค่ะ ทุกการบริการของเราอะค่ะ เราอยากให้ลูกค้าค่ะ รับรู้ถึงความใส่ใจในการดูแลของเรา รับรู้ถึง service mind แล้วก็การบริการหลังการขายเราดีเยี่ยมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ จาวจารุพัฒน์สุตันติกิจถาวร ดูแลในตำแหน่งของ Customer Service ค่ะ แล้วก็เป็นแอดมินให้กับทีมช่างค่ะ ในส่วนของ Customer Service CS เนี่ยนะคะ เราจะเป็นทีมค่ะ ทีมของเราเนี่ยจะเป็นเหมือน Avenger เลยค่ะ ก็จะรับปัญหาลูกค้าจากทั้งทางโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน Line OA ของเรานะคะ เมื่อลูกค้าส่งปัญหาเข้ามาค่ะ ทาง CS นะคะจะวิเคราะห์เบื้องต้น แจ้งให้ปัญหาเนี่ยให้กับทางทีมช่าง เราก็จะทำงานเป็นตามระบบจะดำเนินการแก้ไขส่วนทาง CS อะค่ะจะคอยติดตามลูกค้าจนกว่าจะจบเคสค่ะ เราจะเรียนรู้ปัญหาไปพร้อมๆกับลูกค้าค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เป็น machine นะคะ มันจะมีปัญหาใหม่ๆเข้ามาตลอด เราก็จะมีการรับเรื่องค่ะ แล้วก็แจ้งกับทางทีมช่างนะคะเพื่อให้ทีมช่างเนี่ยดำเนินการต่อไป เราจะ book วันกับลูกค้าว่าเราจะสามารถเข้าไปหน้างานได้วันไหน แต่ในกรณีที่เป็นเคสด่วนนะคะ ทางทีมช่างอะค่ะจะเข้าหน้างานภายใน 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ทางทีมช่างเราอะค่ะมีความรู้และความชำนาญในตัว machine มากค่ะ เมื่อมีปัญหาเข้ามาค่ะ ทางทีมช่างอะค่ะสามารถแก้ไขได้เลยโดยที่ไม่ต้องลงหน้างานค่ะ ส่วนหนึ่งเลยในการที่เราดูแลลูกค้าค่ะ ลูกค้าทุกท่านก็คือมีความพิเศษเท่ากันหมดเลย ทุกการบริการของเราอะค่ะ เราอยากให้ลูกค้าค่ะ รับรู้ถึงความใส่ใจ การดูแลหลังการขาย รับรู้ถึง service mind ที่ผ่านตัวอักษรออกไปอะค่ะ ถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ที่แตกออกไปอะค่ะ ลูกค้าจะยังสนใจและกลับมาซื้อของเรา เพราะว่าการบริการหลังการขายเราดีเยี่ยมเลยค่ะ ทางทีมงานพร้อมดูแลลูกค้าตลอดอายุการใช้งานไม่ทอดทิ้งแน่นอนค่ะ
Let me see you one more time. I don't wanna say goodbye. Let me see you one more season. We could stay for many reasons.